ค่ะ JK โนมาแนะนำบ้านพร้อมที่ดินนะคะทุกคนพื้นที่จำนวนหนึ่งไร่นะคะ ประกอบไปด้วยบ้านหนึ่งหลังนะคะ บ้านหลังนี้ก็จะมี สาม ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำและ หนึ่ง ห้องครัวนะคะ ด้านหลังจะปลูกเป็นไม้ยืนต้นหลายต้นกันเลยทีเดียวนะคะ ราคาเพียง หกแสนเก้าหมื่น บาทพร้อมโอนเลยนะคะ เอกสารมีโฉนดนะคะทุกคน เหมาะสำหรับการทำบ้านพักอาศัยนะคะ หรือว่าใครจะปล่อยเช่าก็ได้นะคะทุกคน พิกัดอยู่ที่หมู่ที่ห้านะคะ ฝั่งด่านสิงขรนะคะ ตำบลคลองวาฬ อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะ ท่านใดสนใจนะคะ อยากสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือว่านัดดูที่ดินนะคะ สามารถโทรติดต่อไปได้ที่เบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ ติดต่อเจ้าของโดยตรงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ รูปน้อยไปหน่อยนะคะ ก็ขออภัยด้วยนะคะทุกท่าน หากท่านใดต้องการสนใจอยากจะดูรูปเพิ่มเติมนะคะ ก็เน้นติดต่อไปยังเบอร์เจ้าของได้เลยนะคะ ขอรูปเพิ่มเติมจากเจ้าของได้โดยตรงเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ JK โน ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันได้ใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ